Tung Tung Sahur หายไปไหน Tung Tung นะครับ ตอนนี้ในหน้า Index ไม่มีนะครับ หายไปแล้วฮะ ปกติอยู่ใน common นะฮะ ตอนนี้ไม่มี ที่เดินออกมาก็ไม่มีนะครับ แต่ตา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 ซาฮูร์เนี่ยยังมีอยู่ ตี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 ซาฮูร์ก็ยังมีอยู่นะฮะ Los Tung Tung ยังอยู่ แต่ Tung Tung ไม่มี แล้วก็ในอีก map หนึ่งที่เราเคยเล่น Tung Tung หายไปด้วย ใน map นี้ Brainrot Evolution เริ่มต้นนี่จริงๆแล้วปกติจะเป็น Tung Tung นะครับ แต่ตอนนี้เริ่มต้นไม่ได้เป็น Tung Tung แล้ว เป็นตาลาเลโลตาลาล่านะฮะ มี secret ตัวนี้ที่ผมเคยเปิดได้ ตอนแรกก็เป็น Tung Tung secret ตัวนี้ แต่ตอนนี้กลายเป็น Golden Tralalero นะฮะ มีแต่ตีตีตีตาตาตา Tung Tung ตัวใหญ่ตัวนี้ แต่ว่า Tung Tung ปกติไม่มีในเกมแล้วนะฮะ เท่าที่ไปดูมาเหมือนจะโดนเรื่องลิขสิทธิ์นะฮะ เพราะว่า Tung Tung เหมือนจะไม่ได้อยู่ใน Italian Brainrot Italian Brainrot คือเป็นกลุ่มที่เป็นตาลาเลโลตาลาล่าเป็นต้นมา แต่ Tung Tung เนี่ยคือมาคนเดียว ไม่แน่ใจว่าใครเป็นเจ้าของอะไรยังไงนะครับ เพราะว่าเหมือนจะเป็น AI ทำนะ แต่ที่แน่ๆ Steal Brainrot กับเกมนี้เอา Tung Tung ออกไปแล้วนะครับ แบบอื่นไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ต้องรอดูนะครับว่าอนาคตของ Tung Tung จะเป็นยังไงบ้าง
เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob